นะครับใคร
มีขวดลอยครับงานสะเทือนครับขวดลอย
เอาไว้ผมจะทีเลย
เวลา4 ทุ่มกว่าๆจับหน่อยจับรถหน่อยจับรถหน่อย
ผมบอกท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับถ้าท่านยังไม่หยุดนะครับ ให้หยุดได้ไปล็อกเดี๋ยวนี้เลย ให้จับได้ให้1,000ครับใครจับตัวมันได้
เกิดกระหนวุ่นวายรถมอเตอร์ไซค์มั่วชิบหายกับรถคนในงาน
พวกเราโหมันนี้โหนักเลงเนี่ย
นี่ประนามคนมีเรื่องครับประนามคนมีเรื่องฮะ ทุกคนประนามคนมีเรื่องครับ ทีมงานสตาฟเข้าไปครับ
ครับ
เมื่อกี้เกิดขวดลอยครับเรียกกันมั่วเลย
ครับที่เราพูดภาษารู้เรื่องครับบอกให้หยุดก็หยุดนะครับ ไม่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับผมอยากจะบอกครับความเดิมว่าวันนี้กว่างานจะเกิดขึ้นได้นะครับคณะกรรมการและคณะ
ด้านซ้ายของเวทีฮะ
เมตตาแจ้งมาเป็นอย่างนะครับที่
ใจเย็นเนี่ยกลับพร้อมกัน
ขึ้นมาครับแต่ยังมีพวกที่ดึงไม่ทันเอาตีมาแค่มาบอกคนในงานเพราะฉะนั้นผมพูดคำเดียวว่าให้ท่านเลิกความพูดกันนะครับ
ตามตัวฮะตอนนี้กำลังตามตัวอยู่
ท่านประพฤติตัวอย่างนี้อยู่ท่านบอกทุกคนว่าคลาสสิก
วุ่นวายหลากพ่อพันแม่มาอยู่หน้าที่แห่งเดียวครับ
นะครับผมสงบเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ความร่วมมือนะครับจากที่ตำรวจ
ตอนแรกนึกว่าจะจบแต่ไม่จบครับ นี่ตามเอาเรื่องกันฮะ
ตีกันมันเจ็บครับตีกันมันแตกแยกพวกคุณอยากกระแทกมันถึงจะแตกใน ฟังอีกครั้งหนึ่งตีกันมันแตกแยก
หาความมั่นคงในชีวิตไม่ได้เลย
มันต้องกระแทกมันถึงจะแตกในมันใช่ไหม ครับตีกันมันเจ็บนะครับต้องกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าอร่อยดีนะครับพร้อมยังไม่รู้ฮะ นะครับพร้อมแล้วนะครับหันหน้ามาดูความสวยความงามด้านหลังเก็บผมไม่ดีอย่าไปดูมันนะครับพวกเราพร้อมที่สนุกกับลิเกไก่ที่ยังขอเสียงพวกเราชาวคลาสสิกต้อนรับที่นู่นลิเก
เดี๋ยว ใจเย็นเลย จะตกไอ้ขวดเพี้ยงไงเอาขวดเพี้ยงไง เหมือนว่าจะเจอตัวแล้วฮะ เอาอีกแล้วเรียกอีกแล้ว มืดตรงนี้มืด ใส่กันแล้วครับใส่กันอีกรอบโดยสอหอครับ ใส่ครับสอหอใส่ครับสตาฟไม่ยอมฮะสตาฟไม่ยอมครับสตาฟไม่ยอมครับ งานนี้กลาหลวุ่นวาย มั่ว แต่ภาพอาจจะไม่ชัดฮะก็ขอเข้ากันครับสตาฟต่อยแขกมาร่วมงานครับคนที่สร้างเรื่องครับ อันนี้ไม่เข้าใจกฎหมู่ที่อยู่ร่วมกัน ต้องโยนแบบนี้